ก็สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ท่านก็อยู่ในช่องส่องพระรวมพระเก็บสะสมนะครับ อันนี้พี่เขาให้มานะครับ รุ่นพี่ที่รู้จักกันเขาให้มานะครับ เขาบอกว่าให้มารีวิวให้หน่อยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรล่ะ งั่งหรือเปล่านะครับ พ่องั่งหรืออะไรเนี่ยอีเปอร์อะไรผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ดูแต่ขึ้นคาบเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้โห แต่ว่าสวยงามนะครับทำมาแบบเนียนกริบเลยครับ นี่ โอ้โห แบบว่าเขาน่าจะใส่มานานนะครับผม ใส่มานานเขาบอกว่าให้มารีวิวให้หน่อย <laughs> โอ้โห ผมก็มารีวิวให้ดูนะครับผม เป็นประมาณนี้ครับผม ผมก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับผม เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพ่องั่งหรืออะไรนะ พ่องั่งหรืออีเปอร์หรืออะไรเขาเรียกว่ายังไงนะ นี่ครับ ผมก็ไม่ได้ถามเขาด้วยนะครับผมเขาบอกว่าอ่ะลองเอาไปใส่ดูเองลองเอาไปใส่ดู ถ้าเองอยากเอาไปลองรีวิวก็เอามาลองรีวิวได้ ผมก็เอามาให้ดูกันเท่านี้นะครับผมผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรจะรีวิวมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ